ขาวลงไปด้านล่าง โอ้โห แม่นด้วยนะฮะลูกนี้
พวก top นะลูกนี้
ครับผมลูกอย่างนี้คือ
<laughs> รอนนี่นะฮะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับลูกนี้คือแบบเช็ดหวังผลนะฮะ
จัดทรัมป์อย่างเงี้ยหวังผลนะหนีแล้วหวังผลเลยต้องยอมรับว่าเก่งมาก
ครับเขียวไปหลังน้ำตาลนะขาวลูกนี้ส่งได้ไหม
เกมก็จะเป็นลักษณะนี้นะถ้าเขาลงแล้วโฉบลงเนาะวางลูกได้ก็เป็นต่อนะครับ